สวัสดีครับ นี่คือ UNIT Progressive Podcast และคุณกำลังฟังตอนพิเศษ กัมพูชาเคลื่อนทัพประชิดไทย จะเกิดสงครามได้หรือไม่ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนไทย กัมพูชากลายเป็นประเด็นร้อนแรงแบบไม่ทันตั้งตัว เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 มีการปะทะที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ผลคือทหารกัมพูชาเสียชีวิต1นาย ก่อนสถานการณ์จะเริ่มยกระดับ ฝั่งกัมพูชาเสริมกำลังและยุทโธปกรณ์จำนวนมากเข้าประชิดชายแดน พร้อมประกาศว่าจะไม่ถอย ขณะที่ฝั่งไทยตอบโต้ด้วยการเคลื่อนทัพของกองทัพภาคที่ 2 พร้อมคำสั่งด่วนห้ามถ่ายภาพ ห้ามอัพโซเชียล ห้ามเปิดเผยความเคลื่อนไหวของทหารในพื้นที่คำถามคือนี่คือการขยับกำลังเชิงยุทธศาสตร์ หรือสัญญาณเริ่มต้นของความขัดแย้งระดับประเทศ ในตอนนี้เราจะพาคุณไล่เรียงความเป็นมา จุดแตกหักท่าทีทั้งสองฝ่าย และวิเคราะห์ว่ามันจะจบลงที่โต๊ะเจรจา หรือจุดปะทุแรกของสงครามครั้งใหม่ แม้หลายคนจะเข้าใจว่าเขาพระวิหารเป็นเรื่องที่จบไปนานแล้ว แต่เบื้องหลังกลับยังมีข้อพิพาทเรื่องพื้นที่ทับซ้อน โดยเฉพาะบริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งติดกับเขตแดนกัมพูชา ย้อนกลับไปปี 2543 ทั้งสองประเทศเคยลงนาม MOU 43 เพื่อกำหนดกรอบเจรจาเรื่องพรมแดน แต่ตลอด 20 ปีที่ผ่านมายังไม่สามารถตกลงแนวเขตแดนได้ครบถ้วน ทำให้เกิดพื้นที่รอการพิสูจน์สิทธิ์ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างกรรมสิทธิ์ ในปีนี้ 2568 สถานการณ์เริ่มตึงเครียดมากขึ้น เมื่อฮุนเซนอดีตนายกกัมพูชาออกมาเตือนประเทศไทยแบบตรงๆ ผ่านสื่อว่าหากไทยไม่ยอมเข้าร่วมยื่นคำร้องต่อศาลโลก กัมพูชาอาจจะต้องดำเนินการฝ่ายเดียว และสถานการณ์อาจระเบิดจากด้านหลังได้ทุกเมื่อคำพูดนี้ไม่ใช่แค่การทูตแต่เปรียบเหมือนการขีดเส้นแดงให้กับไทย และในเวลาใกล้กันฝ่ายทหารกัมพูชาเริ่มเคลื่อนกำลังใกล้แนวชายแดนมากขึ้นกว่าปกติคำถามคือไทยจะตอบสนองอย่างไร จุดยืนของไทยคือยังยึด MOU 43 และใช้กลไกปกติในการพูดคุย แต่ไม่ได้ตอบรับแนวคิดผ่าศาลโลกในขณะที่กัมพูชาดูเหมือนเริ่มหมดความอดทนกับกระบวนการเดิม และพยายามดันเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นระหว่างประเทศ สถานการณ์จึงเริ่มลุกลามจากความคลุมเครือทางกฎหมาย สู่การขยับกำลังในสนามจริง ทันทีที่คำพูดของฮุนเซนเผยแพร่ออกไป สัญญาณความตึงเครียดก็เริ่มเห็นได้ชัด ฝ่ายกัมพูชาเคลื่อนกำลังทหารเข้าประชิดชายแดนไทยอย่างเป็นรูปธรรม โดยเฉพาะแนวช่องบกเป็นจุดอ่อนไหวที่สุดณเวลานี้ รายงานข่าวระบุว่ากัมพูชาได้เสริมกำลังด้วยกำลังจากหน่วยรบพิเศษ ยานเกราะล้อยาง และระบบป้องกันชายแดน รวมถึงการลาดตระเวนติดอาวุธถี่ขึ้นในรัศมี 3-5 กิโลเมตร จากเส้นชายแดน ฝั่งไทยไม่นิ่งเฉย กองทัพภาคที่ 2 ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่ป้องกันเชิงลึก พร้อมทั้งเตรียมแผนยุทธวิธีในกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝัน และที่สำคัญสุดทหารไทยได้รับคำสั่งห้ามโพสต์ภาพ หรือรายงานการเคลื่อนไหวใดๆบนโซเชียลมีเดียอย่างเด็ดขาด การสั่งห้ามนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก ในยุคที่กล้องมือถืออยู่ในมือทุกคนและข้อมูลวิ่งเร็วกว่าขีปนาวุธ คำสั่งนี้แปลว่าฝ่ายความมั่นคงกำลังมองว่าทุกโพสต์คือความเสี่ยง เพราะการที่ประชาชนแชร์ภาพทหารเคลื่อนพล หรือยานเกราะไปจอดอยู่ที่จุดใด อาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้แผนเคลื่อนกำลังแบบเรียลไทม์ซึ่งเคยเกิดขึ้นแล้วในหลายสงคราม เช่น ยูเครน ซีเรีย หรือแม้กระทั่งฉนวนกาซา สัญญาณเหล่านี้ชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้อยู่ในภาวะนิ่ง การเคลื่อนกำลังจริง การเตรียมป้องกันแนวหน้า การควบคุมข้อมูล ทั้งหมดกำลังเปลี่ยนจากข้อพิพาทชายแดนไปสู่พื้นที่เตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งระดับทหาร ถึงตอนนี้หลายคนคงมีคำถามว่าแล้วมันจะเป็นสงครามไหม คำตอบตรงไปตรงมา ตอนนี้ยังไม่ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส ฝั่งกัมพูชาใช้การเคลื่อนกำลังเป็นการข่มขู่เชิงยุทธศาสตร์ โดยอาศัยจังหวะที่ไทยอยู่ในภาวะการเมืองเปราะบาง ต้องการบีบให้ไทยเข้าโต๊ะเจรจาระหว่างประเทศ เช่นศาลโลกหรือ UNSC พยายามชี้ให้โลกเห็นว่าไทยคือฝ่ายปฏิเสธกลไกสากล ฝั่งไทยไม่ต้องการเปิดแนวขัดแย้งเพิ่มในภูมิภาค พยายามประคับประคองสถานการณ์โดยไม่โต้ตอบเกินจำเป็น ยึดหลักรักษาสถานะเดิมและไม่ยอมรับกรอบใหม่ที่ฝ่ายเดียวเสนอ ถ้าเรามองให้ลึกกว่านั้น ทั้งหมดนี่อาจเป็นสงครามจิตวิทยา กัมพูชาอาจไม่ได้ต้องการทำสงครามจริง แต่ต้องการยึดพื้นที่ในใจคนไทย ใช้การสร้างแรงกดดัน ความตื่นตระหนก ข้อมูลปลอม เพื่อให้คนไทยผิดพลาดในการตอบสนอง และถ้าไทยตอบกลับแรงเกินไปอาจกลายเป็นข้ออ้างให้พวกเขายกระดับความชอบธรรมในเวทีโลก แล้วถ้าเกิดเหตุรุนแรงจริงๆล่ะ ถ้าเกิดการยิงตอบโต้จนมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากทั้งสองฝ่าย ถ้าเกิดการเคลื่อนพลเข้าเขตแดนกันโดยตรง หรือหากมีฝ่ายที่3เข้ามายุแย่หรือสนับสนุนลับ เช่นมหาอำนาจระดับโลก สงครามก็จะไม่ใช่แค่ความเป็นไปได้ แต่มันจะเป็นทางเลือกที่อยู่บนโต๊ะทันที และในสงครามจริง ไม่มีฝ่ายไหนชนะได้อย่างแท้จริง เพราะมันหมายถึงชีวิตทรัพยากรและความมั่นคงที่ต้องแลก จนถึงตอนนี้เราเห็นแล้วว่าทั้งสองฝั่งกัมพูชาและไทยต่างขยับหมากบนกระดานที่ชื่อว่าชายแดน เราเห็นการเคลื่อนทัพจริง การห้ามโพสต์จริง และแรงกดดันจากคำพูดระดับผู้นำ เราเห็นทั้งเกมการทูตและสัญญาณของความตึงเครียดที่อาจพัฒนาเป็นความขัดแย้งจริง สิ่งที่น่าคิดกว่าคือคนธรรมดาอย่างเราอยู่ตรงไหนในเกมนี้ เพราะในท้ายที่สุดถ้าเกิดสงคราม คนที่ได้รับผลกระทบคือชาวบ้านในพื้นที่แนวชายแดน ถ้าเกิดความตึงเครียดเรื้อรังเศรษฐกิจทั้งสองฝั่งต้องเสียหาย แล้วเราทำอะไรได้บ้าง เราอาจไม่ใช่นักการทูต ไม่ใช่นายพล ไม่ใช่คนบนโต๊ะเจรจา แต่เราเป็นผู้เสพข้อมูลที่ทรงพลัง เราเลือกได้ว่าจะโพสต์อะไร เราเลือกได้ว่าจะปั่น หรือจะหยุดรอข้อมูลจริง และเราสามารถตั้งคำถามกับทั้งสองฝั่ง เพื่อไม่ให้ใครลากเราเข้าไปสู่ความขัดแย้งอย่างไร้สติ เพราะสงครามไม่เคยเริ่มจากกระสุนดอกแรก แต่มักเริ่มจากความกลัวที่ถูกบิดเบือนและแพร่กระจาย คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงด้วยการเจรจา หรือจะเปิดฉากความขัดแย้งใหม่ในอาเซียน และในฐานะประชาชนคุณเลือกจะยืนตรงไหน นี่คือ UNIT Progressive Podcast ตอนพิเศษ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้มากกว่า สวัสดีครับ